เอาละสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะ ยินดีต้อนรับสู่ ChatkaChat Channel นะครับผม วันนี้นะฮะทาง Marvel Super War นะฮะได้อัปเดต patch ใหม่เข้ามานะครับ ก็เป็น patch ในซีซั่น2นะ มาพร้อมกับฮีโร่ตัวใหม่นะฮะ เป็นพี่สาวของทอหรือว่าเจเฮรานั่นเอง ซึ่ง Hela นะฮะเป็นฮีโร่สายจอมเวทนะหรือสายพลังงานนั่นเอง เดี๋ยวเรามาดู skill ของเจเฮรากันนะว่ามี skill อะไรกันบ้างนะครับผม เริ่มต้นที่ skill ติดตัวของเจเฮล่านะฮะ skill ติดตัวนะเป็น skill ที่ตีธรรมดาแล้วก็จะมีเขียวๆขึ้นแบบนี้นะฮะเขาจะเหมือนติดพิษไปนะเมื่อเขาออกจากการต่อสู้ไปนะฮะออกจากการต่อสู้หมายถึงเมื่อเขาไม่ได้สู้แล้วนะฮะเขาก็จะติดพิษแล้วก็มี damage เด้งมานะเป็นสีขาวๆนะฮะโดย damage ตรงนี้นะจะคิดจากพลังเวทนะฮะมันแน่นอนอยู่แล้วแหละเป็นตัวเวทนะมันก็ต้องคิดจากพลังเวทนะครับผม มาในส่วน skill แรกนะฮะเป็น skill ดาบแห่งรัตติกาลนะฮะ skill นี้นะฮะจะช่วยทำให้เมื่อเรากดใช้นะจะวิ่งเร็วนะฮะและวิ่งเร็วไม่พอนะฮะเมื่อเรากดตีนะฮะ Attack Speed ของเราก็จะเพิ่มขึ้นด้วยครับ อีกทั้งเขายังมีความลับ skill ตัวนี้นะครับเป็น skill ติดตัวนะครับไม่ต้องกดใช้นะฮะเมื่อเราอัพ skill ไปแรกแล้ว ไม่ต้องกดใช้ skill นี้จะติดขึ้นมาอัตโนมัติครับเมื่อเราตีนะครับ 1 2 3 สัญลักษณ์บนหัวนะครับ ครั้งที่4นะฮะจะมีดาบปักเข้ามาแล้วทำให้ติด passive ของเรานะฮะซึ่งไม่ว่าจะอยู่กี่คนนะรอบๆตัวก็จะโดนหมดนะครับ skill ที่2นะฮะ skill ดูดวิญญาณนะฮะเป็น damage เวทนะฮะเมื่อเรากดใช้นะดูวงฮะค่อนข้างกว้างเลยทีเดียว เมื่อเรากดใช้นะฮะ ทำให้ศัตรูรอบๆตัวโดน damage เวทครับแต่ skill นี้มันเอาไว้ combo ครับเอาไว้ combo กับ skill ติดตัว skill ที่1นะฮะเมื่อเราปักดาบไปนะฮะ โบ๊ะไปแบบนี้แล้วกด skill ที่2ครับโอ้โหเขาจะโดน damage จริงฮะแถมเพิ่มเลือดเราด้วยเพราะฉะนั้นมันควรจะ combo กับเมื่อเราติด passive ดาบแล้วนะฮะแล้วกดใช้นะโอ้โห เรียกได้ว่า skill ที่2อ่ะผมมองว่าเป็น skill ที่เด็ดที่สุดของเฮล่าละ มาในส่วน skill ที่3ครับ skill ที่3นะเป็นการปาลูกกลมๆไปนะแล้วจะเกิดวงล้อมนะเมื่อศัตรูวิ่งออกจากวงล้อมนี้นะฮะเขาก็จะโดน stun นะเป็นเป้าหมายเดียวนะฮะไม่ได้เป็นหมู่เนาะ และมา skill สุดท้ายนะครับของเจ้าเฮล่านะครับเป็น skill เรียก golem นะฮะซึ่งเจ้า golem เนี่ยเมื่อเราเรียกมานะรอบๆตัวเขาก็จะติดท่า passive แล้วนะเพราะฉะนั้นเราก็จะสามารถดูดแรงได้นะและ golem เราก็สามารถบังคับให้เดินไปไหนต่อไหนได้นะฮะแต่ความเด็ดมันไม่ได้อยู่ที่ตรงนี้ครับ เดี๋ยวเรามาดู damage นะครับเมื่อเราโดนป้อมนะฮะ damage อยู่ที่352ฮะแต่ถ้าเราเรียก golem นะฮะ golem ไม่ต้องอยู่ในป้อมนะฮะ แล้วเราไปโดน damage ป้อมนะฮะ โดนแค่273ถามว่าทำไมโดนแค่นั้นเพราะว่าเมื่อเราเรียก golem นะฮะ damage ที่โดนจากตัวเรานะมันจะแชร์ไปที่ golem ครับซึ่งตรงนี้ถือว่าเป็น skill ที่ช่วยให้เรายืนใน fight ได้นานมากขึ้นนะฮะเอาเป็นว่าเดี๋ยวคุณผู้ชมยังไม่เห็นภาพนะเดี๋ยวไปรอดูกันในเกมเลยนะครับผม เอาละเข้ามาอยู่ในเกมแรกแล้วนะครับคุณผู้ชมก็รบกวนน้องๆหนูๆนะฮะที่ดูคลิปนี้อยู่นะ ช่วยกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมได้มีการ รีวิวฮีโร่ในครั้งต่อๆไปด้วยนะครับ กว่าจะได้เล่นนะครับคุณผู้ชมหลายตามากนะ เพราะว่าคนนี่แย่งกันเอ้ย เมื่อกี้เรามีโอกาสได้ตีธรรมดาก่อนนะ เราน่าจะทำให้ติด passive แล้วเขาน่าจะเจ็บตัวมากกว่านะเฮ้ยเขากดฮิวแล้วเขากดฮิวเฮ้ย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 ทำไมเลือดเราน้อยกว่าเฮ้ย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 ไม่เอาแล้วไม่สู้แล้วไม่สู้แล้ว <laughs> flicker หนีเลยนะ เอ้า ติดพิษเราตาย สงสัยเป็นเพราะว่าชุดแดงนะชุดแดงแรงฤทธิ์นะฮะ ก็ภาพมันจะแปลกๆหน่อยนะคุณผู้ชมเพราะว่า ผมต้องปรับ คุณภาพภาพนะให้เป็นปานกลางนะเพราะว่าสูงสุดเฮ้ยโอ้โหเจ็บเจ็บ เจ็บครับผมเจ็บโอ้ย เอ้ย รู้สึก Quicksilver จะรักเราเหลือเกินนะ Hela เรามาคุยกันเรามาคุยกันพอดาบปักนะรีบกด skill 2เห็นไหมคุณผู้ชมโคตรแรงนะเพราะฉะนั้น skill 2นะรอให้ดาบปักก่อนแล้วค่อยกดใช้นะผมรับรองเลยว่าแรงมากแล้วยิ่ง teamfight นี่โหดจัด
Okay.
ๆ Hela เพื่อนมา gank นะฮะแล้ว Quicksilver เขาก็อยากได้เราจัดนะ รู้สึกเขาจะเป็นอะไรครับผมเนี่ย พี่ควิกพี่ควิกพี่ควิกสายหิวนะ อุ้ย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 แรงแรงโอ้โหดีนะดูดเลือดทัน เอ้าอุ้ยโดน buff แดง Quicksilver นะตายไปนะฮะ คุณผู้ชมอีกหนึ่งอย่างนะฮะสำหรับเจ้าตัว Hela ที่ผมลืมบอก skill ไปนะฮะก็ skill ของเจ้า Hela นะเมื่อเราออกของที่เป็นลด cooldown นะมันจะเพิ่ม Attack Speed ให้เรานะก็คือเราจะตีเร็วขึ้นเมื่อออกของลด cooldown นะฮะ เอ้ยพี่ควิกพี่ควิก เหมือนพี่ควิกจะหิวหิวเอาเราอยู่วงนอกสบายนะครับ เฮ้ยจูบิลี่จูบิลี่สงสัยจะโดนจะตายในป้อมนะอุ้ย Quicksilver มาพอดีโอ้แต่โดนไปกลางตรงนู้นนะฮะ เฮ้ยนายจะเอาแล้วเหรอแต่เขาโดน stun นะเขาหลุดออกมาจาก stun นะดูดดาบปักไปแล้วก็ดูด skill หนึ่งนะฮะวิ่งเร็วครับหนีเขา พี่ธานอสมาช่วยนะไม่งั้นน่าจะไม่ไหวนะ เฮ้ยเดี๋ยวตายเดี๋ยวหิวให้หิวให้ โอ้โหเรานี่ก็ห้าวเหลือเกินนะ เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว Quicksilver นะ ulti พาไปแล้วนะฮะปาไปเรื่อยๆดาบปักท้าสองครับผมโอเคเกือบตายเกือบตายอุ้ย flicker หนีกระโดด เขาโดน skill พิษเราตายไปนะฮะ ริวิชั่นน่าจะโดนในป้อมนะฮะผมเรียกโกเลมมาดูดนะฮะโอ้โห คุณผู้ชมนะตัว Hela นี่พอกด skill หนึ่งนี่เรียกว่า ตีไวเวอร์เลยนะฮะ เนี่ยคุณผู้ชม ดูนะ <laughs> ตีไวไม่พอวิ่งเร็วด้วยแอนิเมชันก็น้อยนะแต่ตีเบามากและตัวค่อนข้างอ่อนแอนะเพราะฉะนั้น อย่าไปคุกวงในมากนะฮะ น่าจะจบเกมได้แล้วนะฮะเพราะว่าผมไม่ค่อยมีบทบาทเลยเกมนี้เดี๋ยวไปรอไปต่อในเกมที่2ดีกว่านะฮะ เข้ามาสู่เกมที่2นะครับคุณผู้ชมฝั่งนู้นนี่ ฮีโร่นี่เรียกว่าเกือบครบถ้วนเลยทีเดียวแต่ว่าเขาติดที่ว่าเขามี carry 2ตัวนะแต่ฝั่งเราก็มี carry 2ตัว ไม่มีแทงด้วยถ้าพี่ฮักไม่ออกแทงนี่คือจบเลย Scarlet Witch เอาสักหน่อยไหม ปลาธรรมดาลองวัดดูนะว่าเราจะแรงขนาดไหนนะ ดูรู้สึกว่าเหมือนหลอดมันจะ bug ด้วยเห็นไหมครับคุณผู้ชมเขามี2หลอดอ่ะผมก็ไม่รู้เหมือนกันเกิดอะไรขึ้นนะ ดูเหมือน Scarlet Witch เขาจะค่อนข้างหิวผมนะเห็นเลือดผมน้อยๆผมไม่ยอมกลับบ้านนะฮะ รอนะฮะรอผมเห็นพี่ฮักเดินมานะเอาแล้วพี่ฮัก ได้ไหม flicker ไปฮะโอ้ผมรีบกดใช้ท่า2ไปหน่อยนะเอ้ยโอ้โหอีกตีอีกทีเดียวดาบปัก น่าจะตายอยู่นะถ้าตีอีกสักทีฮะแต่โอเค พี่เดชเราเก็บไปได้นะฮะ วัดสักหน่อยเรามาวัดกันสักหน่อยโอ้ยเขา ulti นะฮะ จะไหวไหมนะ ฮิวมาแล้วฮะโอ้เลือดขึ้นมาเยอะเหมือนกันนะ มันเป็น skill ทีเด็ดแล้วนะ skill 2นะ เลือดเราก็จะขึ้นมาแบบน่าตกใจนะนี่ขนาดไม่มี item นะฮะ
Okay.
รอสอย Scarlet Witch นะรอให้เขา skill ก่อนนะฮะโอเคเขาคิดว่าผมกลับบ้านนะเมื่อกี้ผมฮิวขึ้นมาได้นะโอเคครับเก็บ Scarlet Witch ได้นะฮะกัปตันเฮ้ยโอ้โหเอาในบ้านเลยเหรอใจเย็นใจเย็นพ่อหนุ่มเอ้ยดีเขาไม่เอาต่อนะ ขึ้นมากันข้างบนนะฮะพี่ฮักนะฮะ จะได้ทุ่มหรือเปล่าจะได้ทุ่มหรือเปล่าโอเคท้า2เราติดแล้วกด ไม่ใช่ท้า2ท้า10ติดแล้วกดท้า2ไปนะฮะ โอ้ยพี่เดดพูลเข้าไปเก็บข้างในนะ โอ้เข้มจัด พี่เดชเราเข้มเข้มจัดจัด ว้าว โอ้โห ดูเหมือนข้างล่างจะมีประเด็นนะฮะ พี่ฮอกอายเราจะโดนหรือเปล่าแต่เพื่อนเราโดนเก็บไปแล้วนะแองเจิลนะฮะ เอ้ยกัปตันจะตายแล้วเอากัปตันก่อนโอเคดูท้า2มานะฮะ โอ้ผมว่าหนักไปนะหนักไปหนักหนักโอ้ flicker ยังรอดนะฮะ ดีนะ flicker ทันนะปกติ flicker ไม่ผิดทางก็ flicker ไม่ทันนะ โอ้ยเพื่อนเราโดนนะฮอกอายโดนนะฮะ stun ไปฮะไม่โดนนะฮะไม่โดนใครฮะตีไปกดท้า2ก่อนนะเพื่อฮิวติดนะฮะ รู้สึกเหมือนเขาจะติดพิษเราตายนะฮะ เฮ้ยขออีกทีนึงดูด แรงใช้ได้นะฮะนี่ขนาดต้นเกมนะของแค่2ชิ้นนะ นี่ความลับของเฮล่านะฮะเวลา skill ไป skill passive ติดนะฮะดาบปักลงมาจะทำให้ frame rate เราตกนะฮะ เป็นความลับที่แบบ ไม่มีฝ่ายไหนหลีกเลี่ยงได้ฮะนอกจากว่าจะปรับกราฟิกลงนะฮะ ฟาร์มครับฟาร์มดีฮะโอ้โหเลือดเด้งรัวๆนะเวลาติด passive นะ ดูเหมือนเพื่อนจะโดนไล่นะฮะเลือดเราก็ low พอกันนะฮะ summon golem มานะฮะอุ้ย Scarlet Witch โคตรแรงโอ้ยจะกด flicker นะกดไม่ทันนะฮะ ดูเหมือนเกมเราไม่คิดจะพลาดนะฝั่งเขาบุกมาได้นะฮะ ยังไงเอาเลยไหมล่ะฮอกอายเอาเลยไหมล่ะ ฮอกอายฮอกอายเมื่อกี้ผม stun โดนไปนะฮะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหหิวก่อนหิวก่อน มาได้ดูดมาแล้วนะฮะโอเค เพื่อนเรามาอยู่กันครบทีมแล้วนะฮะ Scarlet Witch ว่าไงจ๊ะตีตีตีจะได้ดูดแล้วดูด เขาจูกไปฝั่งนู้นนะ ตัวนี้ได้ assist ค่อนข้างง่ายนะ Hela เพราะว่า skill 2มันกว้างนะถ้าเราไปยืนตรงกลางกด skill 2เราก็ได้ assist แล้วนะถ้าฝั่งนู้นตายนะ Scarlet Witch วิ่งมาไล่เพื่อนอีกแล้วนะ ซาโยนาระจ้า ผมไม่รู้ว่าเขาหลุดเปล่านะแต่ดูเหมือน skill ยังใช้เป็นจังหวะอยู่นะ เอ้ยโอ้โหแองเจิลเราไม่ธรรมดา พี่เดอะติงนะฮะเขาไม่ไหวแน่นอนครับพี่เดอะติง เขาคอยรับ damage ได้อย่างเดียวอุ้ยอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเฮ้ย Scarlet Witch นะฮะโอ้โหดูดโคตรแรงนะเกือบเต็มหลอดนะคุณผู้ชมดาบปักแล้วกด skill 2ไปฮะกด stun ทิ้งไว้ดาบปักแล้วอุ้ยจะตายกันหมดแล้วอะอีกนิดเดียวเอง อุ้ยอยากได้อยากได้ อุ้ยแองเกิลแองเกิลแองเกิลอุ้ยอุ้ยแรงแรงอุ้ยโดนอะไรครับเนี่ย ตอนนี้ของเริ่ม full แล้วนะคุณผู้ชมพี่ฮักโดนไล่อยู่นะเราไปช่วยทันหรือเปล่า summon golem ไปก่อนนะฮะเพื่อเราโดนนะเอาปะละเอาปะละกัปตันอุ้ยโคตรแรงโคตรแรงโคตรแรงฮิวฮิว <laughs> ไปฮอกอายฮอกอายยังไงยังไงโอ้โหกลับมาเต็มหลอดอีกแล้วคุณผู้ชม เรามาดูว่าเราจะขึ้นได้หรือเปล่านะฮะ ทีมนู้นนะฮะ ปีเดผมโอ้โหโดนทุก skill เรียก summon golem มาก่อนฮะปาปาปา skill 2อุ้ยทำไมแรงจังอะ เกมจะพลิกหรือเปล่ากดยอมแพ้อีกอะ อะไรกันครับเนี่ย เฮ้ยแองเจิลเราไปบู๊ฮะต้องไปเสริมนะเสริมกำลังนะฮะ โบ๊ะบะโบ๊ะบะแองเกิลเราตอนนี้ late game แล้วนะของ full กันหมดแล้วฮะ แต่มันก็จะช่วยบ่งบอกประสิทธิภาพตัวเรานะว่าจะโหดขนาดไหน มาดู Scarlet Witch เมื่อกี้เรา stun ไม่โดนนะถ้า stun โดนน่าจะดีกว่านี้นะเฮ้ย <coughs> แอบเจ็บแอบเจ็บ เฮ้ยยังไงยังไงหมุนหมุนรอบตัวโอ้โหฮิวมาอีก1,000นะ เนี่ยคุณผู้ชม ขนาดของ full นะฟาร์มยังช้ามากเลยเพราะฉะนั้นผมมองว่า Hela นี่ไม่เหมาะกับการฟาร์มนะ
Okay.
รู้สึกจะเหมือนมี team fight นะฮะที่เซอร์เทอร์นะฮะโอ้แล้วนัวๆจังหวะนี้นะเข้าไปกลางวงนะฮะท้าสองนะโห <laughs> กัปตันอเมริกานี่โดนแรงมากเลยฮะ skill หนึ่งฮะปาไปให้เรื่อยๆฮะ The Thing นะฮะ skill สองวึบ ไม่ทันฮะ โอ้น่าจะจบเกมแล้วนะฮะคุณผู้ชม เพราะฝั่งนู้นนะฮะตายไป3ตัวนะฮะ อุ้ย ไอ carry 2ตัวนี้มันก็แรงเกินโอ้ฮอกอายเราไม่อยู่นะสายเข้านะ <laughs> แต่ว่าเกมจบแล้วครับผม จบไปอีกหนึ่งเกมนะคุณผู้ชมสำหรับการเล่น Hela นะตัวใหม่วันนี้นะครับผมก็ผมมองว่าเป็นตัวที่อนาคตนะฮะโดน nerf นะฮะ การ nerf นี่คือการลดพลังลงมาแน่นอนนะเนื่องจากว่าผมมองว่า skill 2มันแรงไปนะเนี่ยดูดิโอ้โห ผมสร้าง damage ให้กับฮีโร่นะ 93,000 นะค่อนข้างเยอะเลยนะฮะเรียกว่าเต็มทุกหลอดนะฮะเอาเป็นว่าวันนี้ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะฮะถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมนะฮะแล้วคลิปหน้าเจอกันนะครับผมวันนี้ขอตัวลาเพียงเท่านี้สวัสดีครับ
Say no way, 'cause I don't play. You shine, you dime, and everybody know one more time when I kick it, check it out, because I'm hitting when it's time to flow. I go and let them know who's running the show. Check it out, because we in the house, yo. You're looking for somebody to get in my way. I'ma tell them stay out my way, 'cause I don't play. And when it's time to roll, I roll. I got soul under control. And check it out, I hit and I hold.